พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ
ทำไม
เพราะว่าฉันมาลัยก็มีมือมีเท้าเหมือนกัน ถ้าพี่ตบฉัน ฉันก็ตบพี่กลับเหมือนกันนั่นแหละ
นี่อะไร
อะไร
แกเป็นน้อง แกไม่สมควรที่จะต้องมีแฟน
ฉันไม่พูดอะไรผิดนะฮะ
ฮะต้องอยู่ดูแลแม่ไปก่อน
ใช่
ที่สำคัญห้ามมายุ่ง พี่พูดคำสุดท้าย ถ้ายุ่งแล้วโดนแน่นะ
ไม่รู้ไม่ชี้ยังไงฉันก็ไม่ฟังพี่หรอก
โอ๊ย
อ๋อ
ยอมไม่ได้แล้วยอมไม่ได้ใช่
ยอมไม่ได้เดี๋ยวนี้ปีกกล้าขาแข็งเป็นสาวนี่ไม่เคยเห็นฉันเป็นพี่อยู่ในสายตาใช่ไหม
ใช่
อะไร
ก็ได้ แกอยากมีเรื่องกับพี่ใช่ไหม
เออ
ฉันไม่ได้พูดเลย
เออไม่เอาแอบกวนกวนอย่างเงี้ยแสดงว่าอยากมีเรื่องแล้วงั้นแบ่งพรรคแบ่งพวกกันไปเลย
ใช่แบ่งกันไปเลย
อย่าไปยอม
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันเคลียร์เอง
ปาก ปากมันไม่พูดแต่สายตามันบอก
ทำไมทำไมอีอ้วนทำไมแหมแหมแหม
โดนแน่ ไม่ต้องกลัว ว่าไป
อีสารวอนวอนบอกอีทองเข้ม
เออ
ทั้งจิ้มลิ้มสารเนนะอีตังแย
เยี่ยม
ฉันจะขอไถ่ถามด้วยความรั
ว่าไป โอ้โหจะไปเจ็บอะไรแล้ว
ก แหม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  จะรักษากี่อันละแม่ขวัญ
ดูสิ ดูสิ ดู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 น้องฉันดูก็ไม่ได้มามีก้าขาแข็งห้าฉัน
ฉันไม่ยอมนะ
ไม่ยอมเดี๋ยววันนี้นี่ตั้งใจจะไปหาพี่สิงห์ไพรเดี๋ยวไปทางลัดเลยเพราะอะไรไม่ต้องไปอยู่แล้ว
จัดการเลย ไปเลยไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ทันแล้วไปดูแล้วเหรอ อะไร ฉันต้องไปถึงก่อน
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ
ไม่ได้ยอมไม่ได้